สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาตามราศีระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2563 นะคะ โดยในคลิปนี้จะประกอบไปด้วย 3 ราศี คือ ราศีมังกร ราศีกุม และราศีมีน เรามาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ราศีมังกร เด่นเรื่อง เงินทอง ความรัก สำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ด้านการงาน กิจการงานของท่านจะมีปัญหา อุปสรรค และยุ่งยากมากๆค่ะ ท่านต้องค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขไปนะคะ ไม่มีอะไรเกินความพยายาม ท่านจะมีปัญหากับลูกน้อง และคนที่อายุน้อยกว่าท่านด้วย ต้องระวังไว้ค่ะ สำหรับเด็กจบใหม่ และท่านที่กำลังหางานทำอยู่ ท่านต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติหน่อยนะคะ พยายามเข้าค่ะ ด้านการเงิน ทรัพย์และเงินทองของท่าน จะได้มาจากการทำงานและโชคลาภค่ะ สำหรับท่านแล้วไม่ว่าปัญหาจะเกิดอะไรขึ้น ท่านจะไม่เดือดร้อนด้านการเงินเลยค่ะ ท่านจะผ่านมันไปได้แน่นอน ญาติพี่น้องของท่านจะนำโชคลาภมาให้ท่านด้วยค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะเป็นผู้นำทรัพย์และความสุขมาให้กับท่าน เขาจะเป็นเพื่อนที่ดีของท่านเสมอค่ะ สำหรับคนโสด เพื่อนของท่านกำลังสนใจท่านอยู่นะคะ เขาจะช่วยเหลือท่านอยู่ค่ะ อุบัติเหตุและความเจ็บป่วย ท่านจะไม่มีอะไรรุนแรง แต่ท่านจะมีความเครียดสูงมาก ต้องผ่อนคลายมากๆนะคะ ญาติของท่านอาจจะเจ็บป่วยได้ค่ะ เรียกได้ว่าช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้ ชาวราศีมังกร เด่นเรื่อง การเงิน ความรัก ต้องระวังเรื่องงานและบริวารจะทำให้งานมีปัญหาได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นชาวราศีกุม เด่นเรื่องความรักและก็การงาน สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุม หรือท่านที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ด้านการงาน กิจการงานของท่านจะมีญาติเป็นผู้ช่วยเหลือ และพวกเขาจะช่วยท่านให้ท่านมีโชคลาภด้วยนะคะ ถ้าท่านรับราชการ ท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลยค่ะ สำหรับเด็กจบใหม่และท่านที่กำลังหางานอยู่ ญาติของท่านจะเป็นผู้ชี้แนะช่องทางให้ท่านไปหางานที่ดีได้ค่ะ ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ฟ้าก็สดใส ฟ้าที่สดใสกำลังรอท่านอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ สู้ๆค่ะ ด้านการเงิน ทรัพย์สินเงินทองของท่านก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ไปเรื่อยๆ แต่ท่านมีความสุขกับเงินในกระเป๋าของท่านมากๆในช่วงนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคลาภนะคะ ถึงจะไม่มากมายแต่ท่านก็มีความสุขเหมือนถูกรางวัลที่1เลยค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะนำความสุขความสำเร็จมาให้แก่ท่าน ท่านอยากได้อะไรเขาจะหามาให้ท่านเลยค่ะ ท่านอาจจะมีสมาชิกเพิ่มหรือมีบุตรได้นะคะ แต่ท่านต้องระวังและดูแลเขาให้ดีๆค่ะ อุบัติเหตุแล้วก็การเจ็บป่วย ท่านไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยค่ะ แต่อาจจะมีปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้น ก็คือเพื่อนของท่านจะนำปัญหามาให้ท่าน หรือท่านอาจจะเครียดเพราะเพื่อนของท่านได้ค่ะ เรียกได้ว่าช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้ ชาวราศีกุมเด่นเรื่องความรัก การงาน ต้องระวังเรื่องบุตรจะได้รับอันตรายไว้หน่อยนะคะ ต่อไปจะเป็นชาวราศีมีนค่ะ เด่นเรื่องการงานนะคะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ดวงของท่านในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนะคะ ด้านการงาน กิจการงานของท่านจะมีเข้ามามากมายหลายทางเลยค่ะ ท่านจะเหนื่อยมากๆเลย เด็กจบใหม่หรือท่านที่กำลังหางานอยู่ จะได้งานแน่นอนเลยค่ะ แต่ท่านต้องทำใจนะคะ งานจะเยอะมาก หนักมาก แต่มีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ อดทนไว้ ด้านการเงิน ทรัพย์และเงินทองของท่านจะเข้ามาไม่พอดีกับค่าใช้จ่ายค่ะ ทำให้ท่านต้องหมุนเงินแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยค่ะ โชคลาภก็พอมีอยู่บ้าง แต่ท่านอย่าเสี่ยงโชคเยอะนะคะ เพราะจะได้ไม่คุ้มเสียค่ะ ด้านความรัก ท่านจะมีปัญหากับคนรักของท่านค่อนข้างหนักเลยนะคะ ท่านต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบค่ะ ค่อยๆผ่อนหนักเป็นเบา มันจะได้ผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ วันนี้อาจจะไม่มีความสุข เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีความสุขค่ะ ความสุขรอท่านอยู่เสมอนะคะ พ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของท่านจะช่วยให้ท่านและคนรักของท่านเข้าใจกันได้ ลองไปปรึกษาท่านดูนะคะ อุบัติเหตุแล้วก็ความเจ็บป่วย ท่านจะมีเรื่องความเครียด และคิดมากจนไม่มีความสุข สติและการผ่อนคลายจะช่วยให้ท่านผ่านพ้นความเครียดไปได้นะคะ เรียกได้ว่าช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน ชาวราศีมีนเด่นเรื่องการงาน ต้องระวังเรื่องการเงิน และการมีปัญหากับคู่ครองของท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคำทำนายตามราศีทั้ง 3 ราศี คือราศีมังกร ราศีกุม และราศีมีนไว้เท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมมีความสุข สมปรารถนา โชคดี สวัสดีค่ะ